โอเค สวยแล้ว
โอเคนะ
ต่อไปพอพานหาพอพานสิเนี่ยพอพานหน้าตาแบบนี้ พอพานแบบนี้ หาพอพานดิพอพานอยู่ไหน
ฉันจะเอาสี
สีอะไร
นี้ อยู่ตรง
หาก่อน เอาให้มันเหมือนตัวเนี้ยเอาให้มันเหมือนตรงนี้
ฉั นจะเหมือนทำเหมือนสติ๊ก
เร็ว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  เอาแบบนี้ก่อนเอาแบบนี้ก่อน หาให้ได้เหมือนแม่เนี่ยอันเนี้ย หาดิอยู่ไหน ดูดีๆเหมือนแม่ไหม
แม่อะไรอ่ะ
พอพานเนี่ยพอพานออก้าหาพอพานในนั้นอะ
อันนี้ใช่ไหม
พอพานอยู่ไหน ไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นเอาสีเดียวสิ พอพานอยู่ไหนครับ หาก่อนหาก่อนเร็ว
นี่ใช่ไหม
เหมือนอันนี้ต้องเหมือนอันนี้เนี่ยต้องเหมือนอันนี้ หาสิ นั่นแหละตรงนั้นแหละใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วหาดิ อ้าวแล้วเอาไปทับไว้ทำไม หาดิหาเนี่ยพอพานเนี่ยพอพาน อยู่ไหนชี้สิ ดูก่อนดูก่อนว่าเหมือนอันนี้ไหมเนี่ยดูดูดู แบบเนี้ย
อันนั้นเหรอ
อือหือ หัวอยู่ข้างนอกนะ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
เลยแล้ว
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
เร็วๆหาก่อนหา
อันนี้ใช่ไหม อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บรรทัดที่3อ่ะบรรทัดที่3
ตรงนั้น
ใช่แล้วอ่ะระบายเลยใช่แล้ว
มันต้องขังหลังปลาปลานะ
ไม่ใช่มันปอปลาที่ไหน
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายมาดูเดี๋ยวคุณยายมาดู
นี่ไง
เดี๋ยวคุณยายมาดูเอาก้าทำมาเอาก้ามาทำก่อน เอาก้าทำให้คุณยายดูก่อนเร็ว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  เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ยายไหนไหน เนี่ยบรรทัดตรงเนี้ยเนี่ยหาดิ หาก่อนหาก่อน
จะไว้ อันนี้เหมือน bridge
เหมือนบริดจ์แล้วน่ะ เอาเร็วเร็ว
เร็ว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 ใช่ไหมแล้ว
เอาสีอะไร
สี อะไร green
green โอเค พอพานอยู่ไหน
แม่ฉันจะเหมือน compass
หืม
ฉันจะทำเหมือน compass
โอเค แล้วจะเจอไหมพอพานอ่ะ เลยนะเลยนะ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ระบายสีไป ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค
เนี่ยเหมือนกันไหมเหมือนไหม ถูกแล้วเอาเร็ว
โอเค
จับดีๆนะ อย่าให้ออกเส้นนะ โอเค
เร็ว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  เร็ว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 มาแล้ว
ไอ้มองในกระดาษไม่ต้องมองยายเดี๋ยวยายมาดูเอาใกล้ ระบายสีน่ะ
เร็ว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 
ดีใจดีใจยายมา โอ้ เสียงมันดัง
ทำอะไรคะ
ดีใจยายมา ปิดประตูก่อนยุงกัน
วันเกิดยายครับ
เร็ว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 
ฉันต้องวันเกิดยายน่ะ
มันเกิดยายทุกวันเลยอ่ะมาเร็วเร็ว มาดูนี้ก่อนมาดูนี้ก่อนเร็วนะเห็นไหมลมมาแล้วเนี่ย อู้ เต็มหัวเลยทีนี้
ทำอะไรอยู่นี่ เอาไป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 ทาง
โอ้ย
ไปทางไปทาง
เอาเร็วต่อไปถอฐานอ่ะหาถอฐานก่อนถอฐานเนี่ยหน้าตาแบบนี้
แม่ไอ้เป็น ปลินไป
เนี่ยมาหาถอฐานก่อนเนี่ยหน้าตาแบบนี้
ไอ้เป็นสูงไหม
สูงก็ได้อ่ะเออหยอก <laughs> เร็วๆหาถอฐานให้แม่ก่อน
เธอ
ถอฐานอยู่ไหนสีเขียวอีกแล้วเหรอ ช้ำแล้วอันนี้ไงพอพานสีเขียวไปแล้วอ่ะ เปลี่ยนสีก่อน
อันใช่ไหม
เอาสีเขียวอีกแล้วเหรอ
ดูเลย
เอาเก็บไว้
ใครสูงมาก
เดี๋ยวทำบริดจ์นะโอเคเอาสีใหม่อ้าวหาถอฐานดิหน้าตาแบบนี้หาดิ อยู่ไหน ไม่ใช่ดูแม่ก่อนดูแม่ตรงเนี้ยเหมือนตัวเนี้ย
เหมือนทางนี้เหรอ
ใช่ หา มองดีๆมองดีๆ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกดูก่อน
อันนี้ ใช่ไหม
เกือบแล้วเกือบแล้ว เนี่ยดู
อะไร
แบบนี้
แบบนี้โอเค
อ่าฮะหา
อยู่ตรงนี้ไหม อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เร็ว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 หาให้เจอ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช
วัน่เกิดยายครับ
เร็ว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 
แม่ครับ
ครับ
ทำไมไม่พูดวันเกิดยาย
เนี่ยหาก่อนหาเขาแถวแถวเนี้ยเนี่ยแถวแถวเนี้ย เจอยัง ไม่ใช่ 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 no แบบนี้แบบนี้
แบบนี้
เนี่ยมีข้างล่างแบบนี้ด้วย
ข้างล่างไหม
มีแบบตัวเนี้ย เหมือนจอจานเนี่ย
เหมือนจอจานเนาะ
ใกล้ละใกล้ละ ใช่เปล่า อันไหน เร็ว
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่จอจานเหมือนจอจานเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยระบายสีตัวเนี้ย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาระบายสีก่อน อุ้ยอุ้ย อย่าให้ออกนอกเส้นเยอะ โอเค ชื่อออก้ามีตัวอะไรบ้างตัวนี่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ดีพิษ
เจดนิพิษ
เจ็ดดีพิษ
นง
นงนวล
นวลชื่อเล่นว่า ชื่อเล่นอะไร
ออกกา
ออก้าโอเค